คลนะครับ นะ เดี๋ยวผมเกริ่นอีกทีวันนี้เราคุยกันเรื่องของโหงวเฮ้งที่เกี่ยวกับจมูกแล้วก็พูดถึงเรื่องของนูนทั้ง5ของผู้หญิงไปนะครับ เผื่อใครเข้ามาที่หลังจะฟังไม่ทัน นะครับ นะ เนี่ยน่าจะประมาณเดือนมิถุนาน่าจะมิถุนาเนาะ ก็ผมจะ คุณสุภกิจบอกว่าติดตามใน YouTube ตลอดเลยครับขอบคุณคุณสุภกิจมากดีใจนะครับคุณพันศิริหวัดดีคุณต้า ถ้าหน้าผากกว้างเท่าฝ่ามือ หรือกว้างกว่าฝ่ามือถือว่าเป็นหน้าผากกว้างใช่ไหมครับถูกต้อง ผู้ชายหน้าผากที่ดีเอาเนี่ยเอา4นิ้วทาบลงไป นะฮะไม่ควรต่ำกว่า4นิ้วถ้า5นิ้วได้ถ้าใครหัวล้าน ก็คงจะงงว่าไอ้ห่ากูไม่10นิ้วเหรอถ้าหัวล้านวิธีที่จะวัดหน้าผากให้คุณเลิกคิ้วขึ้นไป ให้คุณเลิกคิ้วขึ้นไปแล้วค่อยวัดเพราะหัวล้านเนี่ยมันต้องไปเยอะใช่ไหมให้คุณเลิกคิ้วขึ้นไปแล้วค่อยวัดดูว่าหน้าผากเรากว้างหรือสูงหรือแคบหรือต่ำนะครับ ฮะ จมูกชมพู่ดีอยู่แล้วผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงผู้ชายจมูกชมพู่เป็นจมูกเจ้าทรัพย์นะ แต่ถ้าเกิดดั้งมันหักเกินไปก็ความรักไม่ค่อยดีความรักเป็นรองนะ คุณกัญญาไฝอยู่บนใบหน้านี้ไม่ดีทั้งหมดเลยเหรอคะไม่ใช่ มีบางตำแหน่งที่ดีแต่เป็นส่วนน้อยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยดีนะครับ คุณแหม่มหูอยู่สูงหรือต่ำแบบไหนดีกว่ากันคะโอ้โหคำถามนี้ดีมากเพื่อนๆกดไลค์ให้คุณแหม่มน้อย หูอยู่สูงหรือต่ำดีกว่าจริงๆแล้วหูที่ดีให้เราดูง่ายๆนะครับมันจะอยู่ในตำแหน่งตรงกลางดีที่สุด คนที่อยู่หูอยู่สูงนะครับก็จะเป็นคนที่ทำอะไรแบบรวดเร็วใฝ่หาชื่อเสียงแต่บางครั้งก็ใจร้อนเกินไป ถ้าอวัยวะส่วนอื่นดีเสียงตั้งแต่อายุอย่างน้อย ส่วนหูที่อยู่ต่ำส่วนหูที่อยู่ต่ำนะครับเป็นหูของคนที่รักสบายถ้าหูอยู่ต่ำและมีเนื้อด้วยโอ้โหชีวิตสบายๆชิลๆป๋าๆเลย แต่หูที่ดีควรจะอยู่ตรงกลางดีที่สุดตรงกลางยังไงวัดจากแนวเนี้ยครับ เนี่ยแนวเนี้ยนะ โอเคคำถามนี้ดีมากนะ น่าจะประมาณ มิถุนากรกฎานะผมจะ บรรยาย นะเปิดบรรยายสอนแต่ว่าจะบอกเลยว่าผมจะบรรยายจำนวนจำกัด limited นะครับแล้วก็ทุกครั้งที่บรรยาย นักเรียนจะเต็มเร็วมาก นะครับนักเรียนจะเต็มเร็วมากจะบรรยายเรื่องโหงวเฮ้งนี่แหละนะครับถ้าใครอยากจะมีวิชาความรู้อันนี้ที่ละเอียดขึ้นไว้เพื่อประดับความรู้ก็ให้สอบถามไปทางแอดมินนะครับเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดต่างๆหรือ แจ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ก็ได้แล้วก็ถ้าเกิดเปิดอบรมเมื่อไหร่แล้วผมจะให้แอดมินแจ้งไป นะครับ น่าจะบรรยายประมาณมิถุนายนกรกฎาคมจะบอกก่อนนะว่ามันเต็มเร็วจริงๆผมเคยเปิดบรรยาย100 คน แป๊บเดียวเต็มแล้วแล้วก็ไม่มีโต๊ะเสริมเหตุผลเพราะว่า มัน คุณภาพอะคือต้องบอกว่า เอานักเรียนจำกัดนิดนึงนะครับคุณสุภกิจอาจารย์ผมมีปานดำเอาชิบหายแล้วมีโทษนะมีปานดำที่อวัยวะเพศดีเสียอย่างไรเฮ้ยจริงๆหรือเปล่า ตกใจนะเนี่ยคำถามนี้ ผมมีปานดำที่อวัยวะเพศ สำหรับผู้ชายนะปานดำที่อวัยวะเพศมีความหมายอย่างนี้ ถ้าเป็นปานดำหมายถึงว่าบางคนจะมีคู่ช้า2บางคนจะรู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยว3จะเป็นคนที่บางคนก็จะมีคนที่เป็นคนที่ชอบรสนิยมชอบเพศเดียวกันก็มี อันนี้คือลักษณะปานดำของผู้ชายนะครับที่อยู่ที่อวัยวะเพศนะครับ คุณต้าบอกว่าอยากไปเรียนกับอาจารย์ด้วยจังแต่น่าเสียดายอยู่ไกลเกินถ้ามีโอกาสจะแวะเอาช็อกโกแลตเบลเยียมไปฝากขอบคุณล่วงหน้าเลยคุณต้าเอ้ยหวัดดีขอบคุณมาก คุณสุภกิจบอกว่าจริงครับ <laughs> ใช่ป่ะ นี่คือปานดำที่อยู่ที่อวัยวะเพศปานดำที่อยู่ที่ศูนย์รวมความบันเทิงอ่ะนั่นแหละความหมายคืออย่างนี้เลย สำหรับผู้ชาย นะครับ คุณสุภกิจบอกว่าแม่นมากๆ <laughs> เป็นไงล่ะ นะ นะครับอ้าว มีใครจะถามอะไรอีกไหมตอนนี้ผมไลฟ์มากี่นาทีแล้วครับเพื่อนๆช่วยเช็คเวลาให้ผมนิดนึงนะ เช็คเวลาให้หน่อยผมไลฟ์มากี่นาทีแล้ว <laughs> คุณสุภกิจหัวเราะนะสวัสดีคุณสุภกิจ นะครับขอบคุณที่ แวะเวียนเข้ามาทักทายกันนะครับ <laughs> กี่นาทีแล้วครับมีใครอยู่ตรงนี้ไหมผมมองไม่เห็นแล้วผมไลฟ์ไปกี่นาทีแล้ว นะ ก็เดี๋ยวเราจะพูดกันไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีอ้าวคุณธิยพรสวัสดี อ๋อ1 ชั่วโมงแล้วนะครับคุณออนวิจิตรสวัสดีครับ1 ชั่วโมงแล้วใช่ไหมครับคุณออนวิจิตรอ๋อคุณรสคน1 ชั่วโมงโอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมจะขอยุติไลฟ์สดครั้งนี้ไว้เท่านี้นะครับสรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับว่าวันนี้ผมพูดเรื่องจมูกนะครับโหงวเฮ้งก็คือเรื่องของจมูกแล้วก็มาพูดถึงเรื่องของโหนกโงกกักหรือนูนทั้ง5แล้วก็ตอบคำถามที่เพื่อนๆแฟนเพจถามกันมานะครับ ก็จะมีโอกาสจะมาไลฟ์ให้ฟังกันอีกเรื่อยๆนะครับขอให้เพื่อนๆทุกท่าน มีความสุขโชคดีใครเห็นว่าไลฟ์สดอันนี้มีประโยชน์ถูกใจสามารถแชร์ได้นะครับผมยินดีนะครับก็ขอให้เพื่อนๆแฟนเพจทุกท่านมีความสุขโชคดี คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้มีความสำเร็จสมหวังสมความมุ่งมา่ปรารถนา ทุกๆประการ นะครับวันนี้สวัสดีนะครับ ขอบคุณนะครับ <laughs> คุณอภิจิตบอกว่าแม่นตัวพ่อ <laughs> นี่ขนาดแม่นตัวพ่อนะถ้าแม่นตัวปู่จะขนาดไหน <laughs> นะฮะขอบคุณคุณรวิสามากๆนะครับโอ้ขอบคุณมากๆเพื่อนๆแฟนเพจเข้ามากันเยอะแยะเลยดีใจ เจอคราวหน้านะครับเดี๋ยวเธอขอบคุณคุณองุ่นขอบคุณคุณวิไลลักษณ์มากๆขอบคุณคุณรวิสา โอ้ขอบคุณมากๆคุณสุภกฤษนะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณคุณกัญญาขอบคุณมากๆนะขอบคุณคุณแหม่มนะครับ ธนพรขอบคุณคุณทุกท่าน นะครับขอบคุณจริงๆนะฮะแล้วก็จะมีเรื่องราวดีๆ มาพูดให้ฟังอีกเรื่อยๆนะครับคุณสุภกิจส่งหัวใจนะครับขอบคุณคุณนสุคน โอ้ยดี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 พา ขอบคุณคุณองุ่นขอบคุณมากๆเลยนะครับ แม่ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับ โอ้ยดีใจ นะ